สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนสวิตช์ที่บ้านกันนะครับผม เนื่องจากว่าตัวสวิตช์ที่ตัวติดมากับบ้านครับ จะเป็นรุ่นหน้าตาแบบนี้ หน้าตาแบบนี้ซึ่งใช้งานมานานแล้ว ก็เลยอยากเปลี่ยนให้เป็นรุ่นใหม่ เลือกใช้เป็นแบบนี้ครับ จะเป็นยี่ห้อ Schneider นะครับ ซีรีส์ AvatarOn A วันนี้จะเปลี่ยนทั้งหมดก่อนก็คือมีอยู่สามจุด สวิตช์หนึ่งแก๊งบริเวณหน้าห้องน้ำ สองสวิตช์หรือเรียกว่าสองแก๊งบริเวณห้องโถง แล้วก็หนึ่งสวิตช์บวกกับ dimmer บริเวณห้องทีวี อุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ในการเปลี่ยนก็จะมี check lamp แล้วก็ไขควง หรือถ้าใครมีตัว Voltage Alert นะครับ เอาไว้ตรวจสอบก่อนทำงานว่ามีไฟหรือไม่ แต่ถ้าไม่มีเราสามารถใช้ตัว check lamp เป็นตัวเช็คที่สายไฟก่อนเริ่มทำงานได้เหมือนกัน ต่อไปเรามาดูส่วนประกอบของอุปกรณ์กันนะครับ ว่าประกอบด้วยอะไรบ้าง แล้วก็วิธีการแกะประกอบและการต่อสายทำยังไง
มาเริ่มการแกะดูอุปกรณ์กันเลยครับ ในถุงที่จะแถมมาก็จะมีตัวคู่มือการติดตั้งแถมมาให้ด้วย อธิบายวิธีการถอดประกอบอุปกรณ์ รวมถึงตัว Wiring Diagram มาดูหน้าตาสวิตช์กันครับ สวิตช์จะเป็นลักษณะแบบเต็มกรอบ ก็คือตัวอุปกรณ์จะเต็มหน้าเลยครับ มีสามสีให้เลือก คือสีขาว สีดำ และก็สีเทา แต่ถ้าเราเลือกติดตั้งสลับสี หน้าตาก็จะคล้ายๆกับแป้นเปียโนครับ ที่ด้านข้างครับก็จะมีจุดให้เอาไว้งัดตัวฝาที่ปิดรูน็อตออก ซึ่งจะเป็นจุดที่เอาไว้สำหรับขันสกรูเข้าตัวบล็อกที่ติดกับผนัง ก็จะมีให้ทั้งทั้งสองด้าน ใช้ไขควงปากแบนงัดได้เลย วิธีการถอดอุปกรณ์ก็จะมีจุดให้งัดที่ด้านหลัง ใช้ไขควงแบนงัดเหมือนกัน ส่วนวิธีการประกอบกลับครับ มันก็จะมีลูกศรที่แสดงทิศทางให้ทั้งที่ตัวฝาแล้วก็ตัวอุปกรณ์ แล้วก็ใส่ให้ตรงกันแล้วกดเข้าไปได้เลย มาดูจุดต่อสายไฟกันครับ สายเส้นลายที่มาจากตู้คอน sumer จะเข้าที่ขั้วคอม แล้วก็ที่ขั้ว L หรือ แอล วัน ก็คือจะวิ่งเข้าไปหาตัวโหลดหรือว่าตัวหลอดไฟนั่นเอง การต่อสายและถอดสายที่ตัวฝาก็จะมีตัว มาร์กระยะ เอาไว้สำหรับวัดระยะสายทองแดงที่เราจะปอก การเสียบสายก็เสียบเข้าไปได้เลยครับ มันก็จะล็อกให้อัตโนมัติ ส่วนวิธีการถอด เราสามารถกดปุ่มตัวแป้น Easy Clip แล้วก็ดึงสายออกได้เลย นี่ครับ ปุ่มเอาไว้กด อีกมือหนึ่งกดแล้วก็ใช้อีกมือหนึ่งในการดึงสายออก ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือ ก่อนที่จะทำการเปลี่ยนอุปกรณ์ ต้องปิดเบรกเกอร์ทุกครั้งก่อนทำงานเพื่อความปลอดภัย มาเริ่มแกะอุปกรณ์เพื่อทำการเปลี่ยนกันได้เลย ใช้ไขควงคลายสกรู หลังจากนั้นก็สามารถดึงฝาออกมาได้เลย ก็จะพบสายไฟของเดิมที่ติดตั้งไว้ ทำการเช็คแลมป์ ทำการตรวจสอบไฟก่อนเริ่มทำงาน เรามาดูวงจรที่ต่อไว้เดิมนะครับ สายเส้นนี้มาจากลาย สายสีเหลือง เอาไว้ลิงก์อุปกรณ์ เส้นนี้ไปหลอดที่หนึ่ง อีกเส้นไปหลอดที่สอง ใช้ไขใช้ไขควงขันสกรูเพื่อทำการถอดสายออกจากสวิตช์ สีของสายไฟที่เห็นยังผิดอยู่นะครับ เพราะว่าตามมาตรฐานของประเทศไทย สายลายจะต้องใช้สีน้ำตาล แต่ที่เห็นเป็นสีแดงกับสีเหลือง ทำการจั๊มสวิตช์สองตัวเข้าหากัน โดยใช้สายไฟเบอร์ สองจุดห้า สายที่ใช้จะเป็นสายสีน้ำตาลตามมาตรฐานใหม่ของประเทศไทย ก็คือสายลายเป็นสีน้ำตาล สายนิวตันสีฟ้า สายกาวสีเขียวแถบเหลือง จุดที่จะเชื่อมต่อก็คือจะเป็นขั้วคอมมอนนะครับ ทั้งสองตัวก็คือด้านไฟเข้า ส่วนด้าน L ก็คือด้านที่ไฟออกไปหาหลอดไฟ เอาสายไฟเส้นใหญ่ก็คือเส้นที่มาจากตู้คอน sumer ต่อเข้าที่ขั้วคอมมอน ตัวตัวใดตัวหนึ่งตัวไหนก็ได้ แล้วก็ทำการต่อสวิตช์หลอดไฟหลอดที่หนึ่งกับสวิตช์ตัวที่หนึ่ง หลอดไฟตัวที่สองกับสวิตช์ตัวที่สอง ตามไดอะแกรมที่ขึ้น ให้ดูครับ มาไล่วงจร สายไฟเส้นนี้มาจากตู้คอน sumer เข้าขั้วคอม สายสีน้ำตาลเป็นลิงก์สวิตช์สองตัว ขั้ว เอ หนึ่ง สวิตช์ตัวที่หนึ่งไปหาหลอดไฟหลอดที่หนึ่ง ตัวที่สองไปหาหลอดไฟตัวที่สอง เสร็จแล้วก็ ดันอุปกรณ์ใส่กลับ ทำการขันน็อตเพื่อยึดอุปกรณ์ แล้วก็นำฝาปิดมาปิดได้เลยทั้งสองด้าน เสร็จเรียบร้อยจุดแรกครับ มาเริ่มทำการเปลี่ยนจุดที่สองกัน ก็ใช้ไขควง เช็คแลมในการงัดฝาตัวสวิตช์เดิมออก แล้วก็ขันสกรูเพื่อถอดอุปกรณ์ออกจากตัวบล็อกที่ติดผนังครับ โดยตัวที่สองนี้ผมจะใช้สว่านมาช่วยจะได้รวดเร็วในการทำงาน หลังจากนั้นก็ดึงสายออกมา ซึ่งจะพบว่ามีเศษขยะ แล้วก็มีจิ้งจกตายข้างในด้วย แสดงว่าข้างบนช่างเขาเดินท่อไม่เรียบร้อย แถมใส่สายไม่แน่น ขยับนิดเดียวสายหลุดเลย เรามาคลีนนิ่งทำความสะอาดกันก่อนที่จะทำงานต่อไปดีกว่า หลังจากคลีนนิ่งเสร็จแล้ว ใช้เช็คแลมตรวจสอบ ว่าไม่มีไฟก่อนเริ่มทำงาน หลังจากนั้นก็ใช้ไขควง ทำการถอดสาย ออกได้เลยครับ จะเห็นว่าท่อมันโผล่เข้ามาทำให้ติดอุปกรณ์ไม่ได้ ก็จำเป็นต้องเอาท่อส่วนที่เกินออกไปก่อน เสร็จแล้วก็ทำการเสียบสายต่ออุปกรณ์ได้เลย ขั้วคอมมาจากตู้คอน sumer แล้วก็ขั้ว แอล วัน วิ่งมาหา หลอดไฟ เสร็จแล้วก็ใส่อุปกรณ์กลับเข้าไป ทำการ ขันสกรู ทั้งสองตัว ปิดฝา ทั้งสองด้าน ครับ เสร็จเรียบร้อยในการเปลี่ยนสวิตช์